นบ่
แม่นแม่โกนี่บ่ครับ
ฮะ
อาการโอ้แม่งแม่งนั่งแม่งนี่อยู่นี่เข้มนี่มั้งวะอันอันอันขอเรียกราขอโกเนี่ยครับฮะ
ยกมือขึ้นนะ
เออ
สาธุสาธุ
อืม
ก็จะเบ้าก็จะเบ้า
อ้าว
นะโมกะกะบะกะโกนะโกขมาก็มะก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 ะโด
สาธุเด้อ
เก่าพ่อเก่าแม่เก่านางเออเครื่องพ่อเครื่องแม่เก่านางเก่าหนังเออลูกเข้ามาขอหวยน้ำ
อืม
เออ
สาธุ
เออน้าป่าขาโคโอ้ยขาโคดูอ่ะ
โอ้ <laughs> จังไหน
ผีหลอกเจ๊จังบ่คือหมู่
เออ
อืม
ขาเพิ่งขาเกียกับคอเพิ่งเลย
ตามสามเทื่อปุ๊บขอเลย
เออ
ห่วยเอาจานดวนเลยตัวนี้
โว้ยกระไปมากเกียผมเหรอครับ
บ่ได้
ว่า
บ่ได้ท่องคาถาท่องหยังจมคาถานำเด้
เออ เออ
จมคาถานั่ง
กะเฮาเฮากะน้ำมุกะกะปะกะโก
อืมเอาปุ๊บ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 เอาเลย
เอ อ เออกะบอกเพิ่งขอเพิ่งบ่กี่เบาลูกขูกเพิ่ง
ว่า อืมอืม
อืม
เออก็เก๊กให้เพิ่งฟังกันกัน
โอ้เทศให้เพิ่นฟัง
ว่าเทศให้เทศให้ฟังนำ
เอ อ
อืม
โอ้นะครับ
กะเออกะว่าไม่เบิ่งกันกันเออกันกะกันกี่เขาก็ว่าไปกว่า
อ
อืมอืม
แม่งว่ากัน
ืม ครับ
บ่แม่งว่ากินน้ำแมวอีคือนี่
บ่
ครับ
อืม
เออ
นะครับ
ต้องไหว้เพิ่นก่อน
เออหมายเบิ่งขามเทียน
ไหว้สามเทื่อ
อ่ะ
เออขนำ
ใกล้ถึงแล้วก็
นำมุกะกะปะกะปะโกนี่
อ๋อ
อะระหะโกขมาขบุกะกะเด้
อ๋อต้องเว้าแบบนี้ก่อน
เออ
อ๋อ
อืม
ทั้งละนี่เรามองควบกึกอ่ะ
นะ บ
นี่นี่นี่ถึงแล้วอาจารย์เป็นจังได
่ อาจารย์ถึงแล้วเด้ออาจารย์
เอาเอานี่ละ
นี่หมองเก่าเรานี่แหละ
ผู้มองผู้กับมีดิ
อืม
บ่เอาเอาหมอง
เออว่าผู้กับมีเอาดีละเอา
เอาหมองเก่าเฮานี่แหละเอา
เอามองนี่ก่อน
มองเก้านี่ละ
เฮานี่แหละ
เอามองนี่ก่อน
เออว่าก็เอาเอานี่
เอาหมองนี่ก่อนจังย่างไปเบิ่งหมองพุ่นหมองพุ่นจะค่อยไปเบิ่งอีก
บ่บ่บ่เอามองเดียวได้บ่ก็ไปดีเดียวได้
โอ้เอาบ่เอาหมองเดียว
เออเอามองเดียวได้
อืมอืมอืมครับครับ
มอง
เออ
อาจารย์
ครับ
อันนี้อาจารย์ของเตรียมของให้นำ
อาจารย์มาเตรียมของพี่อาจารย์
แม่งแม่งเยอะมากนี่
เอาแม่นๆเลยสิ
ของแม่นๆเตรียมของ
มีไพ่บ่
มีมีมี
นี่อยู่นี่อยู่กระเป๋านี่อ้าวว่าแม่นไฟตกดิ
ให้กับไฟ
นี่กับไฟกับไฟ
เอาอาจารย์เพื่อไปอันเดียวโอ้
ครับ
โอ้ว่างเลยบ่
ครับผม
อ๋อว่างก่อนอ่ะอาจารย์
ครับ
โอ้ว่างเลยบ่
ครับผม
อ๋อว่างก่อนอ่ะอาจารย์
ครับก็คู่คิวแล้ว
เอาคิวๆเลยเอาถูกจักดอกเอาถูกจักดอก
อืม ถามหลอกว่าปักคุ้มเก่านี่
นะ
หังเก้าตีเก้าข้างพึ่งถามหลอก
สามดอกคุณพระคุณเจ้า
เอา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 บอกไม่อะไรเอาไม่ไปบ้างเลยครับ
อ่านี่อาจารย์นี่
เอาเอาไปเอาแม่งแม่งเอาให้เปล่าแล้วแต่เมื่อไปผีใครหงอ่ะ เที่ยงครับเหรอ แกเที่ยงให้ไป
เอาเอาจักดอก
เอาเที่ยงเอาสามดอกก็ได้
เอาสามดอก
บ่กูมันสามดอกเที่ยงสามดอก
อ๋อถูกสามเจ็ดสาม
ครับครับเพิ่งก็บ่แปะเอา เออเที่ยงก็ผมบอก
เสือเสือคำอาจารย์แล้วอาจารย์ว่าจะได้กับจังสัน
ครับ พระพุทธพระพระของนี่นี่
อืม
จะไป
ครับ
ไปไปดู
เนี่ยไป พร้อมไปครับ
พร้อมแล้วครับผมอาจารย์เอาเลยครับ
ฮ้อนได้เนี่ย
บ่บ่
ฮ้อนนี่
โอ้แม่งเอ้ก็นุ่งเสียได้ก็
เออ นี่ฮ้อนฮ้อนสิ
ห่อน
ใส่เสื้อโซ่ดิ
แก่เสือไส้เรา
เบิ่งว่าว่า
มือขึ้นนะ
สาธุสาธุ
อืม
ก็จะเบ้าก็จะเบ้า
เอา
เอาฟังอาจารย์เอา
อ่าก็
อืม
นะโมกะกะปะกะปะโกนะโคกะมากะปะกะ นะโมกะกะปะกะปะโกนะโคกะมากะโคกะกะ
อืม
นะโมกะกะปะกะโกนะโคกะมากะปะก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 ะโด
สาธุเด้อ
เก่าพ่อเก่าแม่เก่านาง เออเครื่องพ่อเครื่องแม่เก่านางเก่าหนัง เออลูกเข้ามาขอหวยน้ำ
อืม
เออ
สาธุ
เออน้าป่าขาโคโอ้ยขาโคดูอ่ะ
โอ้
คนที่บอกใจก็คอยจะโดนนี่
อืม โอ้
เออ
อืม
อัน อัน ลูกเข้ามาหา
ครับ
เออ มาหาอันกุ้งพ่อกุ้งแม่นี่ละ
อ่า
อืม
ครับ อันมาขอหวย
อืม
เออ ให้ลูกเข้าขืกเนี่ยเด้อ
อืม
ครับ เดี๋ยวพักเบาๆขึ้น
อืม
ครับครับครับน้ำก็ไม่กินเด้อ
อืม
ครับครับ ฮะ เช็คของเงิน
ฮะ
ทำนี่ได้ให้ทำนี่ได้
ไปใส่อาจารย์ ฮะ
เช็คของเงิน เช็คของเงิน
เจ็ดสองหนึ่ง
เออ
ได้ทำเอาทำอย่างไรบ่
เออบ่ไงมาว่าหัน
บ่
เช็คของเงิน
เจ็ดสองหนึ่ง
เออ
หัว
นี่ติ
นี่ตีอาจารย์
นี่ติ จังซี่
ห่วยไปใส่โอ้อีหยังอาจารย์
อันนี้ติ
แม่นเลย
เช็คของเงิน
อันนี้นี่
เออ
เขียนแบบนี้เลยเนาะ
ไห
เออ
เจ็ดสองหนึ่งเอาจังซี่เลยติ
จังสี่เลยตีอาจารย์
เออ
โอ้
ผู้บอกเมื่อหัน
อืม
อืม
คำนี้ขาพวกนี้ครับเกียร์ก็
หืม อีหยังอาจารย์
มีสองตัวนำบ่อาจารย์
ครับครับครับ
กลับเลย
กลับเลย
ครับครับ
บ่มีสองตัว
ห่วย
บัว
สองโต้บ่ได้ตีอาจารย์
เอาไป
เอาอันนี้
บอกเพิ่นบอกเพิ่นก่อนบ่ให้ออกตัวนี้บ่แม่นบ่
แม่นแม่โกนี่บ่ครับอาการ
ฮะ อืม
สาธุ
สาธุ
เก็บของเงินเลยบ่
อืม
โอ้ แม่งแม่ง
อืม
นั่งแม่งนี่นี่นี่เก็บมันนี่มาหัว
อืม
เสียงผู้หญิงเว้า
เออ เก็บของเงินแม่งเว้ย อันอันอันขอเรียกราขอโกเนี่ยครับ ฮะ บ่ทางด้านของโกไหม ของขาม
ฮะ
ของขาม
ไอ้ อีหยังอาจารย์
ของขามขนาด
สองสาม
เออ
ว่าเก็บของเนี่ยจานกลับแล้ว
โยนถ้วยถิ่มไปเลยสองสามเลย
<laughs>
<laughs> อีหลีติอาจารย์
แม่ก็นะ
ฮะ
นี่เนาะสองสามแต่สี่เนาะ
เออน่าน่าน่าขอถาม
เอาไปบอกเพิ่นบอกเพิ่นแม่เจ้าแม่ตะเคียนเด้อ
ค่ะ
บอกเพิ่นก่อนบอกเพิ่นก่อน
ครับเดี๋ยวสิล่าแล้วล่าแล้ว
สิลาเพิ่นแล้ว
ผมเสียดายเด้อครับเด้อกูแม่
อืม
โอ้สาธุแม่
เอ้ยแม่กะ
อืม
เอ้ยคักคักเด้อ
เกียน ครับแม่แม่เด้อคร
แม่นแม่นัคักคักเด้อ
บ อันที่ว่าอีแม่บอก ตัวไหน
นี่
โอ้ครับครับ
เจ็ดสองหนึ่ง
เด้อ
เจ็ดสองหนึ่ง สามตู้เจ็ดสองหนึ่งสิ
เจ็ดเจ็ดของเงิน
อ่าสามตู้
บางทีทางนั้น ทางด้านของขาม
ข้างล่างโอ้สาธุให้ลูกหลาน
ครับแม่เอ้ย สาธุสาธุ
โอ้เอาไปตั้งไว้
อีหลีติอาจารย์
แม่งก็
นั่นแล้วนั่นแล้วนั่นแล้วแท็กซี่แล้วนี่ นี่สันเบิ้ง
ครับครับครับ
เด้อแม่เด้อให้มันออกตัวนี้เด้อ
เออให้คิ้วคิ้วให้เกิดให้เก้า
เออขอให้ออกตัวนี้เลย
ลูกเก้ามาหา
ลูกเต้ามาหานี่
เออ
ให้ออกตัวนี้เลยจ้า
โอ้ขอดูบอกเป็นไป
เก่าคือ แม่นๆเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ตา
ถ้วยเอากลับอยู่บ่
อันอัน
ถ้วยเอากลับบ่
บ่
ถ้วยถ้วยถ้วยนี่เอากลับบ่
อัน
ให้เพิ่น
เออ
แล้วเฮือนสิมีถ้วย
มึงเนี่ยขอมึงกิน
ถ้วยไม่กินอยู่บ่ถ้วยนี่
หวย มีมีมี มีลูก
มีอยู่มีอยู่
ครับครับครับ
โอเคครับ
ให้เพิ่มมาเลย
ให้เพิ่นเลยให้เพิ่นเลยยกให้เพิ่นเลย
เออขวายเพิ่มไปเลย
ไปแล้ว เมื่อยเนาะ
เมื่อยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่พ่อแม่ไปไหนหรอกมันไม่ได้เกี่ยวเขา
เออ
อืม
อ๋อบ่ได้เกี่ยวเขาก็มีคนเมืองอยู่บ่อยู่หั่นเนาะ
มีเหมือนได้ยินเสียงตัวไหน
ก็มันไม่ เอาบางเดียวเนี่ยไป
แต่ไปเบิ่งซื่อๆไปเบิ่งซื่อๆ
ไปเบิ่งบ่
มันก็ไหน
ให้มันเอาไปประกอบนิดนึง
โอ้ย
สาม
ทางนี้ก็เกี่ยวกันอยู่ดิ
คือ
ไงพ่อแม่อันนี้นะ
ได้ยินเสียง มีผู้ใดอยู่บ่เมื่อกี้เว้าได้ยินเสียงเว้า
พ่อแม่ไม่พูดดูเลย
เลยไปแล้วเลยไปอยู่
เมื่อกล้าขอ อยู่ดอกนี่ นี่เลย น้ำมันไม่กิน
เขามาเอาแต่หวยฮานอยเด้
กายเอาไหมกายดูไหม
แม่นบ่
สาธุแม่นบ่อาจารย์
แม่ง
ขอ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 อาจารย์ไล่สดห้าหน่อยได้บ่ ไปขอห้าหน่อยได้บ่อาจารย์
อัน ขอนั่นก็หน่อย
เดี๋ยวลงไปขอเลยอาจารย์ ลงไปเบิ่งเลยขอขอเบิ่งห้าหน่อยเพิ่นสิให้บ่ถ้าเพิ่นให้ก็เอาเนาะเนาะอาจารย์เนาะ
มันก็เลยเอาหลายเกียร์หลายหน่อย
ฮะเอาละบ่อยากเอาหลายเถื่อเอาห้าหน่อยได้บ่แล้วแต่อาจารย์เลย
อันเปิดกับขอขอขอดูเราก็ได้
ขอเบิ่งก่อนเนาะ
เออ
เอา
อันมาดีกันหน่อย
เออ
ครับอันเก้าขี้เก้าหน้า อันอันลูกหลานขอ หวยขอหลังนะครับ มันงานโกงงาน เออขอแก้งโกแก้งราบนะครับ นั่นมีกระโกเก่า
ได้แต่ตัวเก่า
พวกไงใช้ของเงิน
เจ็ดสองหนึ่ง
เออ
ตัวเก่าเลย
โอ้
เจ็ดสอง
เอาครับกับผู้ไหนแม่
อ่ะขอบคุณหลายกระสันขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
นี่นี่นี่ที่พี่แกขอตั้งไกลเลยไม่ลงจากรถนะ
สาธุ
บอกว่าขอ ขอเหมือนกันได้เลขเหมือนกันติ อาจารย์ ได้เลขเหมือนกันบ่
อาจารย์ได้คือกันเลยบ่อาจารย์
ขอบอกบอกว่ามันเขียนไม่ยิ่ง
อ๋อ
เป็นเป็นเสียงอะไรไม่ยิ่ง
ครับ เขียนไม่ยิ่ง
อ๋อเป็นเสียงไม่ยิ่งนี่
ครับ
บอกว่าเจ็ดสองหนึ่งติ
ครับ
อ๋อว่าสิลงไปขอหาน้อยไม่ต้องลงไปเนาะ
บอกขออยู่นี่ก็ได้เออก็เป็นอัน
ขออยู่ อ๋อขออยู่นี่ก็ได้
เออ
บอกเพิ่นแล้ว
บอกบอกแค่พอบอกกับบอกว่า
ครับ
อ่านเอาไปล่ะ
บอกจังไดเนาะ
เดี๋ยวก็เขาจะคือเอาเด้อ
อ่ะถอยไปเลยพี่สมมติ
เจ็ดสองหนึ่ง
โอ้
เออผมบอกว่า
อ่ะบลาเพิ่นติ
น่าจะก็บายดีครับลูกคุณแม่คุณพ่อ ครับบ๊ายบาย
อืม
เออไงลูกคือไงลูก
ให้ร่ำให้รวย
บอกว่ามาด้วยหรอกตาพ่อได้อยากจะกินกับพ่อ
โอ้บ่เอารวยเดี๋ยวเอาแต่พอกิน
เออ
อืม
ก็ผมเมื่อวานก็
ฮะ
กี่ข้างงานเนี่ย
พี่การถามเมีย
เออ
ขี่ขานยางเมื่อ
เออ
ก็มื้อนี้เนาะ
บอกว่า บอกเลยคือคือ
มื้อนี้ก็ได้มาได้มากับ อาจารย์รองนะครับอาจารย์รองหลายๆคนคงคิดถึงอาจารย์รองเยอะเลยเนาะอาจารย์รอง
ครับ ก็ แล้วเพื่อเรารักกันก็แปลงกัน
ครับ
นัดกันก็แฟนกัน
ครับเพื่อเรารักกันแปลงกัน
อืม ก็ได้ตัวเลขมาเป็นตัวเลข
ครับ
เท่าไหร่นั่นเลขอะไรนะเมื่อกี้
ก็ว่าอักไว้บ่
เจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ด สองหนึ่งติ
ก็ครับไม่รู้หาจะเอา
เจ็ดสองหนึ่ง
แล้วสองสองตัวได้จังไหนได้จังไหนสองตัวจำได้อยู่บ่
สองโต้ตัวไหนอาจารย์ร่อง
อันก่อนเรื่องมาเราก็บอกว่า
สองสามติ
ก็หนักไม่ก็ครับกันหนักที่หาเอา
เออสองสองสาม
โอ้ย
เจ็ดสองหนึ่งครับสองสามนะครับ
นี่ก็ครับว่าหนักที่หาเอาไป เนาะเอามาก็กลัวดิเนาะ
เนาะ
เออไม่ก็ครับหนักที่หาเอาไว้
อืม อาจารย์ด่าเราเด้อเลยอาจารย์ด่าเรา
โดนอาจารย์ด่าครับมื้อนี้โดนอาจารย์ว่าเด้อ
เออ
อาจารย์ว่าเด้ผม ฮะ
เออ
ว่าเป็นหยังเนาะ
เออ
มื้อนี้สิไปตีเป็ดมีตีเป็ดกี่ไก่เด้อ
ครับ
ลาบเป็ดลาบงัวให้ผมกินอยู่บ่ มีบ่
ฮะ
มื้อนี้นี่สิเลี้ยงข้าวผมติ มีหยังเลี้ยงข้าวผมบ่มานี่
อืม
บ่เลี้ยงติ
มันมันมันไม่อย่างกันแล้วเดี๋ยว
โอ้บ่มีหยังจักแนวนะครับ
นี่ก็อันเขาอะนะ
เออ